ผมคุณลุงชม ไอติมโบราณ อยากจะมาแนะนำ สินค้าวันนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไอติมของคุณลุงที่ทำมานะแล้วก็จะได้ชักชวนให้ทุกคนเห็นว่าการทำไอติมการขายไอติม จะ มีประโยชน์ต่อครอบครัวเราหรือว่าเป็นอนาคต วางรากฐานให้ลูกหลาน ได้ มาฝึกนะซึ่งผ่าน จากการอบรมหรือ ฝึกฝนจากบริษัท ซุปเปอร์โมเดลเน็ตเวิร์กของเรานี้นะครับครับขอขอบคุณ